ใบไม้มันยังร่วง นับประสาอะไรกับคนง่วงอย่างเรา คุ้มค่าที่สุดกับรถกระบะยอดนิยมที่ผ่อนราคาเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ดาวเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเงินกลับบ้านสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท พบกับ Toyota Vigo Champ Smart Cab เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม คันนี้ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าฮาโลเจนพร้อมกรอบโครเมียมและไฟตัดหมอก ครอบจมูกก็โครเมียม กระจกข้างก็โครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัว จัดทรงลงล้อแม็กขอบ สิบแปด พร้อมน็อตสีแดงให้เรียบร้อย บั้นท้ายแสนงดงามไม่ว่าจะเป็นไฟเดิมและท้ายเดิม จัดทรงมาไม่ได้เตี้ยมาก แต่ถ้าอยากลงกันนี้บอกได้นะครับ ภายในเดิมทั้งคันไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเดิม พวงมาลัยเดิม แอร์ วิทยุซีดีเดิม และหัวเกียร์ก็ยังเดิมนะครับ แต่คันนี้เป็น ห้า เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง แคบหลังนั่งสบาย ขนาดผมที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยังนั่งท่าแบบนี้ได้ หากใครที่กำลังหารถกระบะไว้ใช้งาน ไม่ควรจะพลาดคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ Toyota คันนี้เราเปิดราคาที่ สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หากสนใจรีบจับจองและโทรหาผมได้ที่เบอร์นี้ รถสวย รถคุณภาพดี ต้องที่นี่ สูงเนินรวมรถ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันในรีวิวคันถัดไป สวัสดีครับ